การดำเนินการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จังหวัดหนองบัวลำภู ด้วยการนำโดยนางศิวพร ชาวสวัสดิ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภู ภายใต้กรอบการดำเนินงาน หนองบัวลำภูสู้จน จังหวัดหนองบัวลำภู มีจำนวนครัวเรือนยากจนเป้าหมายในระบบ TPMAP ปี 2565 ทั้งสิ้น 7,187 ครัวเรือน แยกเป็นมิติ 5 มิติดังนี้ มิติสุขภาพจำนวน 1,194 ครัวเรือน มิติความเป็นอยู่จำนวน 1,783 ครัวเรือน มิติการศึกษาจำนวน 1,887 ครัวเรือน มิติรายได้ 3,396 ครัวเรือน และมิติการเข้าถึงบริการภาครัฐจำนวน 27 ครัวเรือน มีการรายงานกิจกรรมให้ความช่วยเหลือเบื้องต้น นำครัวเรือนเป้าหมายเข้าสู่ระบบครบทุกครัวเรือนแล้ว สำหรับการบูรณาการให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานภาคีเครือข่าย หน่วยงานภาคีเครือข่ายได้ให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย ตามประกาศวาระจังหวัดหนองบัวลำภูในการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อาทิ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ดำเนินการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนเปราะบาง และครัวเรือนเป้าหมายในระบบ TPMAP ประกอบด้วย การช่วยเหลือเบื้องต้น มอบถุงยังชีพ เงินสงเคราะห์เด็ก2ครั้ง มอบเงินทุนประกอบอาชีพผู้สูงอายุ 20,000 ถึง 30,000 บาท ต่อราย จำนวน 41 ราย งบประมาณ 1,140,000 บาท องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ช่วยเหลือเบื้องต้นมอบถุงยังชีพต่อเติมบ้าน ประสานงานในพื้นที่ส่งต่อหน่วยงานให้ความช่วยเหลือ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ช่วยเหลือดูแลผู้ป่วยติดเตียง อนุเคราะห์เตียงผู้ป่วย สภาองค์กรชุมชน ดำเนินโครงการบ้านพอเพียงชนบท เกษตรจังหวัดเกษตรอำเภอ สนับสนุนพันธุ์พืชพันธุ์ผัก ประมงอำเภอโนนสัง มอบพันธุ์ปลาน้ำจืด จำนวน 2,000 ตัว สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัด อำเภอ เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชน สตรีตำบล และเครือข่ายการพัฒนาชุมชน มอบของในการดำรงชีพ และฝึกอบรมอาชีพระยะสั้นให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย อาทิการเลี้ยงหอยเชอรี่ การปลูกผักระยะสั้น การทำแหนมหมู การทำมะม่วงแช่อิ่ม การทำน้ำพริกกากหมู การจักสานไม้ไผ่ การทำปลาส้ม เครือข่ายสภาองค์กรชุมชนอำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู จัดกิจกรรมตุ้มโฮมซ่อมแซมบ้านพอเพียงหลังแรก ที่บ้านนายณรงค์กรหงศรี บ้านวังไผ่ หมู่ 11 ตำบลวังทอง อำเภอนาวัง จังหวัดหนองบัวลำภู บริษัทคุณข้าวคุณน้ำ สนับสนุนเจาะน้ำบาดาล มูลค่า 16,000 บาท โรงงานน้ำตาลเอราวัณ สนับสนุนเงินสร้างบ้านกว่า 615,000 บาท โยธาธิการและผังเมืองจังหวัด ออกแบบและประมาณราคาสร้างบ้าน วิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำภู สนับสนุนช่างอาสาสร้างบ้าน โรงเรียนหนองบัววิทยายนเปิดรับบริจาคจำนวน 213,639 บาท กองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดหนองบัวลำภู สนับสนุนผ้าอ้อมอนามัย ถุงยังชีพและมอบเงินบริจาคในการสร้างบ้านจำนวน 59,600 บาท เป็นค่าวัสดุในการก่อสร้างบ้าน
หมอลำคนจนท่านให้ความเมตตา ปุยไฟมาเลยเงินนา ปุยไฟมาเลยเงินนาพนะท่านเมตตา ปุยไฟขอขอบคุณ